ครับก็ต่อกันที่ต้นทุนของเงินทุนใน อี พี ที่สามนะครับ ต้นทุนของเงินทุน อี พี ที่สามเนี่ยก็ เข้ามาสู่ต้นทุนของหุ้นสามัญออกใหม่นะครับ เมื่อกี้เราคำนวณหุ้นกู้ไปแล้วนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์ก็คำนวณไปแล้ว แล้วก็ หุ้นกำไรสะสม อาร์ อี นะครับ อาร์ อี ก็คำนวณไปแล้ว เรามาดูถ้าเราจะออกหุ้นใหม่บ้างล่ะนะครับ เราจะหาต้นทุนมันได้ยังไงนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากหุ้นสามัญที่ออกใหม่มีค่าใช้จ่ายในการจำหน่ายนะครับ ก็คือตัว F เนี่ยนะครับ อัตราค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นสามัญอันนี้ต้องถาม underwrite นะครับ ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่เนาะ ทำให้ธุรกิจนะไม่ได้รับ เงินตามราคาที่ขายมาตรงๆนะครับ เออเป็นผลมาจากต้นทุนที่แท้จริงในการจัดหาต้นทุนที่สูงขึ้น คือโดยปกติเนี่ยหุ้นสามัญออกใหม่ที่ท่านบอกไปในด้านคิด อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการขาย underwrite นะครับ จะหุ้นเข้าอ่าเปิดอ่าเปิดขายใหม่นะครับ ก็จะต้องนะมีค่าใช้จ่ายในการขายอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ เอ ต้องทำงานนะฮะ ดังนั้นการคำนวณมูลค่าของ ทุนหุ้นสามัญออกใหม่นะครับ จะต้องนำค่าใช้จ่ายในการคำนวณหุ้นที่ออกใหม่มาปรับตามสูตรด้วยก็คือ โดยปกติเนี่ยมันก็คือ price เนาะราคาปัจจุบันเท่ากับ เงินปันผล ในอนาคตในปีหน้านะครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วยต้นทุนที่เราจะหาเนี่ยนะครับ ลบด้วย growth คราวนี้ ไอ้ตัว price ปัจจุบันเนี่ย เราก็เอามาลบด้วย ค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นสามัญซะนะครับ กับก็คือเอาหลักการ เดียวกันกับ การคำนวณ กำไรสะสมมาใช้นะครับ อ่ามา เออไม่ใช่ไออ่าหุ้นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับเนี่ยข้างบนนี้นะครับ เนี่ย นะครับ หรือว่าการใช้กำไรสะสมของสูตรของกดนี่แหละเอามาใช้นะครับ อ่าถูกต้องแหละกำไรสะสมนะครับของกดนำมาใช้แต่ว่าเรามาหัก ค่าใช้จ่ายการออกหุ้นสามัญที่ราคา มันออกก่อนนะครับหักมันออกก่อน เพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงว่าตามสมการกดเลยเนี่ยก็ต้นทุนจะไม่สูงเท่ากับต้นทุนของการออกหุ้นใหม่เขาก็เอาสมการของกดมา มาปรับนะครับมาปรับนิดเดียวนะ อ่าก็จะได้แล้วนะครับเอามาดูโจทย์นะครับ หลักการก็ง่ายๆเนาะ P เท่ากับอะไรครับ P ศูนย์ก็คือ price ปัจจุบัน นะครับลบด้วย ค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นใหม่นะครับ มันเท่ากับ ปันผลในอนาคตนะครับ ดี หนึ่ง หารด้วย K ลบ G นะครับ ส่วนไอ้ ดี หนึ่ง เนี่ย อ่าถ้าเราไม่รู้ว่าปันผลในปีหน้าเรายังมันยังไม่ถึงอะเนาะเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่มันก็เอาปันผลปีนี้นะครับ บวกด้วย growth เข้าไป อ่านะครับ ส่วน K นี่ก็คำนวณได้จาก แคป M ก็ได้นะครับอ่านะครับ แล้วก็ G growth เนี่ยก็มาจากเขาเรียกว่าเอา อาร์ โอ อี นะครับ คูณด้วยเงินเก็บกักนี้ก็ได้นะครับอ่าก็ อี อี คูณ อาร์ โอ อี นะครับ ตัว growth เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูสมการล่างๆเนี่ย เราจะหาตัว growth growth มันหายากที่สุดนะครับ ในในบรรดาต้นทุนของเงินทุนเนี่ย ไอการเติบโตนะหายากนะครับ แต่โจทย์เนี่ย พอเวลาเราเรียนอ่าอ่า CISA AISA นะครับ หรือว่า Finance ก็อาจจะไม่ใช้ใช้ตรงนี้นะครับ PAC ไม่รู้ว่าใช้บ้างหรือเปล่านะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในรูปแบบของ Finance เนี่ย ก็จะจะให้มามาเลยอะนะครับ เออแต่ถ้าเป็นเรื่องของความเป็นจริงก็ต้องเอามาประยุกต์กันนิดนึงนะครับ ก็บอกว่าอันเนี้ยอ่าก็คือปรับจากหลักสูตรกดนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆไปอ่านดูได้นะครับ อันนี้รีวิวจากในหนังสือ CISA นะครับ ต้นทุนของเงินทุนนะครับ รีวิวบางส่วนนะครับ หนังสือของตลาดหลักทรัพย์หรือ ที เอส ไอ นะครับ พอได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ต้นทุนทุกตัวแล้ว แล้วเราก็ค่อยเอามาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของมัน ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยเราออกอะไรเท่าไหร่สมมุติว่าผมออกผมออกอ่าหุ้นกู้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คูณ ศูนย์จุดสาม ออกหุ้นบุริมสิทธิ์สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คูณ ศูนย์จุดสอง ออกหุ้นสามัญอ่าไอเอากำไรสะสมสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คูณ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็อ่าออกหุ้นออกใหม่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง รวมกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเท่ากันหนึ่งนะครับอ่านะครับเขาก็เลยบอกว่า วัตถุประสงค์การจัดโครงสร้างของเงินทุนเนี่ยก็ต้องพิจารณานะครับ มันก็ต้องผู้บริหารต้องพิจารณาอันนี้ไม่ไม่ใช่อยู่ในตัวของผู้สอบบัญชีนะผู้บริหารต้องพิจารณาทั้งนั้นนะฮะว่าสัดส่วนไหนมันเหมาะสมที่สุด ส่วนมากเราจะเอา weight average cost ที่ต่ำที่สุดอะเราต้องจำลองสถานการณ์ทุก period ออกมานะครับ แล้วก็หา weight average cost ที่ต่ำที่สุด ในราคาที่ดีที่สุดเออในราคา price ในตลาดหลักทรัพย์ที่ดีที่สุด และต้นทุน ดับเบิลยู เอ ซี ซี ที่ต่ำที่สุดนะครับก็เราก็พอตออกมาเป็นกราฟ แล้วเราก็อยู่โครงสร้างตรงนั้นนะครับ ที่ดีที่สุด แต่ก็มีปัจจัยผลกระทบหลายอย่างนะครับ แต่เราก็ทำมาเป็นอ่าเป็นไกด์เป็นทฤษฎีขึ้นมาก่อนนะครับ ให้มันอยู่ในว่าโครงสร้างเราน่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ ซึ่งจะส่งผลให้มูลค่าทางธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับ อันทำให้มูลค่าตลาดของหุ้นสามัญเนี่ยมันจะสูงที่สุดนะครับ อืม เห็นไหม คือ weight average cost เราต้องได้ต่ำๆ โครงสร้างยังไงก็ได้นะครับ อ่า โดยปกติ อ่า มันก็จะมีเขาเรียกว่าทฤษฎีพายนะครับ อ่า position หนึ่ง position สอง อะไรเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว น่าจะเป็นบทหลังๆแล้วนะครับ ตรงนั้น เพราะว่าดังนั้นเนี่ยที่กล่าวไปแล้วเนี่ยการจัดหาเงินทุนของธุรกิจก็สามารถจัดหาเงินทุนได้หลายอย่าง อย่างที่ผมบอกในหนึ่งคือยืมเพื่อนคือการกู้ สองชวนเพื่อนมาร่วมลงทุนก็คือออกหุ้นสามัญ สามใช้เงินตัวเองใช้คือกำไรสะสม อ่าถ้าเพื่อนอ่ะบอกเฮ้ยฉันนะไม่รู้ว่าจะจะให้กู้ดีหรือว่าจะลงทุนดีก็ออกเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ให้นะครับ ก็คือเป็นไฮบริดอย่างหนึ่งนะครับ โดยเงินทุนจากแหล่งต่างๆมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอามันมารวมๆกัน แต่ไม่ใช่หารแบบทางบัญชีเนี่ยปันส่วนมันจะหารเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าทางไฟแนนซ์เนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนักนะครับ ว่าเราลงอันไหนเท่าไหร่นะครับ อ่าถ้าทางบัญชีเนี่ยก็ตัดอย่างเช่น ตัดค่าเสื่อมเงี้ยตั้งเส้นตรงก็ตัดไปเลยห้าปีปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ หรือว่าอ่าถ้าแบบดีๆหน่อยก็อาจจะอัตราตัดทวีคูณอะไรเงี้ย แต่ทางบัญชีจะไม่ใช่ไอ้ทางไฟแนนซ์จะไม่ใช่นะครับอ่าก็คือจะต้องถ่วงน้ำหนักเข้าไปนะครับ แล้วก็ซึ่งมีผลประโยชน์อย่างยิ่งต่อการบริหารเงินของธุรกิจทำให้ธุรกิจเนี่ยทราบถึงต้นทุนในปัจจุบันนะครับ คือเราจะรู้ต้นทุนเราก็จะรู้เลยว่าอ่าเราทำธุรกิจไปเนี่ยเราควรจะทำไหมอย่างเช่นต้นทุนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจที่เราคาดหวังเราต้องเกินสิบ ถ้ามันเท่ากับสิบเราไม่ทำดีกว่านะครับ เพราะต้นทุนเรามันสิบแล้วไงใช่ไหมครับเออต้นทุนเรามันร้อยละสิบบาทอยู่แล้วอะเราต้องขายของได้ยี่ร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบขึ้นไปแล้วนะครับถึงจะได้กำไรอะซึ่งเป็นอัตราผลตอบแทนที่ต่ำที่สุดที่ธุรกิจต้องการถ้าสิบ สิบนี่ยังไม่ทำเลยนะเออถ้าคาดว่าที่อัตราแต่ตามทฤษฎีเขาบอกว่าสิบ สิบจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่เราจะทำให้เหนื่อยทำไมจริงไหมนะครับทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถนำไปเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจในการลงทุนและการประเมินโครงการได้รวมถึงกำหนดนโยบายการปล่อยสินเชื่อตลอดการการจัดหาเงินทุนใช่ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราทำโครงสร้างปุ๊บเนี่ยต่อไปเราขยายกิจการเราไปกู้พอเวลาเรากู้ปุ๊บเนี่ยอออกหุ้นกู้นะครับโครงสร้างเปลี่ยนแหละนะครับตอนแรกเราอาจจะกู้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อไปเรากู้ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยอัตราการล้มละลายจะสูงขึ้นเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าต้นทุนฟิกนะครับต้นทุนที่แบบคงที่มันไม่เหมือนเราชวนเพื่อนถ้าเราชวนเพื่อนมาร่วมลงทุนเนี่ยอ่าเราไม่ต้องจ่ายดอกเขาไงนะครับเพื่อนมันก็จะถ้ากิจการไปได้ดีเขาก็จะได้ปันผลนะครับส่วนส่วนแบ่งกำไรส่วนต่างของราคานะครับถ้าเขาจะไปขายนะเอออารมณ์จะอยู่ประมาณนั้นแต่ว่ามันอยู่ที่ผู้บริหารนะส่วนมากนะครับเขาก็จะมองในมุมของเขาอยู่แล้วแหละเจ้าของอ่ะการที่จะชวนเพื่อนมาแสดงว่าเขาไม่มั่นใจในโครงการนะครับโดยปกตินะถ้าเขากู้ได้นะถ้าเขากู้ได้แต่ยังไปชวนเพื่อนมาออกหุ้นทุน เพิ่มนะครับ หุ้นสามัญเพิ่มทุนเข้ามาเนี่ย แสดงว่าไอโครงการที่เขาคิดว่าจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่มั่นใจ ว่าจะได้อย่างนั้นจริงไหมสอง มันจะได้หรือเปล่านะครับ ไอโครงการเขาเขาไม่มั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่า เขาไปกู้แบงค์เนี่ย อ่าเขาไม่เขาเขาไม่ออกหุ้นกู้เขายอมจ่ายดอก เขากู้แบงค์เลยยอมจ่ายดอกเลย แสดงว่าเขามั่นใจว่าผลตอบแทนเขาแบบได้แน่ๆนะครับ ได้แน่ๆ อ่า แล้วมันคุ้ม คุ้มกับการจ่ายดอก อ่า โดยปกติมันจะอารมณ์นั้นนะครับ อยู่ที่ผู้บริหารมอง ว่าบางคนเป็นพวก ดุดันนะครับ aggressive นะครับ บางคนก็ conservative นะครับ ก็ดูที่ผู้บริหารในตลาด ถ้าเราดูหลายๆคนก็อุปนิสัยที่แตกต่างกันในการดำเนินธุรกิจนะครับ บอกว่าตลอดจนการจัดหาเงินทุนในอนาคตสำหรับต้นทุนของเงินทุนส่วนเพิ่ม นะครับ อ่า marginal cost of capital นะครับ ก็คือมันจะออกเป็นโครงสร้างใหม่ นะครับ เออ มันจะออกเป็นโครงสร้างใหม่ หมายถึงว่าถ้าเกิดไอโครงสร้างมันเปลี่ยนนะครับ ต้นทุนมันอาจจะ อ่า มันอาจจะเปลี่ยนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของเงินทุน จึงหมายถึงต้นทุนของเงินทุนที่คำนวณ จากเงินทุนจากแหล่งต่างๆ ของโครงการธุรกิจนั้นอันเกิดมาจากผลรวม ระหว่าง ผลคูณก็คือที่ผมบอกไป ก็คือ ไอ้นั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บุริมสิทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรสะสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ แต่เอาแค่อันเดียวก็คือหุ้นกู้เนี่ยเราต้อง ตัดเรื่องภาษีออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันโดนหักก่อนก่อนจะคิดภาษี นะครับ อ่า แล้วก็มารวมกัน ถ้าเราเห็นสูตรเนี่ยมันจะง่ายเนาะ อ่า ก็คือสัดส่วนตามที่เนี่ยครับ weight average cost of capital เนี่ยมันจะมี อ่า เค ดี นะครับ ไอ้ W เนี่ยก็คืออัตราส่วน นะครับ อัตราส่วน อ่า W เนี่ยรวมกัน W ทุกตัวจะเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ส่วนของ K เนี่ยมันก็แล้วแต่ที่เราจะไปออกอย่างเช่น เค ดี นะครับ ก็คือไปก่อ debt นะครับ ก่อหนี้ จะสังเกตว่าก่อหนี้เนี่ยจะพิเศษอยู่อันเดียว นะ ก็คืออะไรก็คือเราต้องหักภาษีออกนะครับ ส่วน เค พี เนี่ยก็ prefer นะครับ ก็คือ อ่า อ่า หุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็มีอะไร เค อาร์ นะครับ retaining นะครับ อันนี้ก็คือกำไรสะสม เค ซี นะครับ อ่า common stock นะครับ อ่า อันนี้มี สี่ ตัว แต่ถ้าเราทำโครงสร้าง สาม สาม อันก็มี สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย W เนี่ยนะครับ แต่ละตัวเนี่ย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อะไรก็ตาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตาม รวมกันต้องได้เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า ตามสมการของมันนะครับ อ่า เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ย เราก็จะมาดูกันในเรื่องของ โจทย์นะครับ ว่าเขาแบ่งกันยังไงเนาะ